โล what's up guys กับผม ที เอ็กซ์ Bonball นะฮะ วันนี้ในเกม Modern Warship ผมจะนำเรือ tier สองไปบุกเหมือนเดิม หลังจากไม่เล่น tier สองนานนะฮะ เราจะติดปืนเติมไปลุย tier สองจะเจอคนโหดหรือเปล่า ดูนะฮะ อธิบายก่อนสำหรับเจ้า Bofors L สี่สิบหก เนี่ย เป็น บี พี แบบเติม สองร้อยห้าสิบ นะฮะ ซึ่งของเดือนนี้นั่นเองอาวุธของมันก็เป็นที่ประจักษ์กันนะฮะว่า damage มัน burst หนึ่งเยอะจริงๆ ยิงได้ สิบเอ็ด กิโลนะฮะ cooldown สามจุดแปด เท่านั้นเองสำหรับเจ้านี่ cooldown เร็วนะครับ แล้วก็ damage โดยรวมเนี่ยนัดละ สองพัน เลยนะ ติด cri ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แม่งติดโคตรเยอะเลย อ่ะ ยิงออกไปทั้งหมดนะครับ สามลูกด้วยกันต่อช็อต เราไปเล่นกันว่ามันจะโหดแค่ไหน อ่ะ มา เจอหน้าใครพ่อจะยิงให้ เช็คสิ โคตรแรงอ่ะ บอกเลยว่าแรงมาก คนมันเนี่ย คนหมดเลยอ่ะ ใครเนี่ย ขอดูชื่อหน่อย สแลป แล้วเราเป็นเจ้าแห่งตำนานมาคนเดียว ผมจะโดนลุมหรือเปล่า อีเสียงดังฟังชัด เฮ้ย ไอ้นี่ เบ๊เข้าไปให้ เบ๊เข้าไปให้ไง อุ้ย เลือดไม่ลดด้วยอมตะ เขามีซีวีเหรอ อ้าว ยิงไปดิครับ ยิงไปดิครับ งงดิ งงดิ โดนปืนเติมยิง งงดิ เขาไม่อยู่ปะวะ เฮ้ย เขาเอามาตะว่ะ เกรงใจปืนผมนิดนึง เอ้ย เขาขยับแล้ว เขาโดนไปครึ่งหลอด เขาขยับเลย โดนพลังนิวเคลียร์ไปอีก โอ้ย แตกไหมล่ะ แตกไหมล่ะ ปัง ก่อนไปฮะ ส่งท้ายให้ อ่า ขอรอดเอาเดอร์สกี้มาไงเนี่ย เรียบร้อยดีฮะ เสร็จเรา ลุยเลยฮะ ไม่ได้แดก เอา เอา เอางี้เลยดิ เอางี้เลยดิ จังซี่เลยสิ เจอเดอร์สกี้ด้วยของโหดนะฮะ ปะทะอย่างนี้เลยฮะ ปะทะอย่างนี้เลย นี่ยิงใส่หน้าให้ ตอร์ปิโดโหดปะเนี่ย โอ้โห ตอร์ปิโดโหด แล้วเลือดแม่งเยอะด้วย ไม่แตกนะฮะ ไม่แตก โอ้โห เกือบขีด ว่าไงดัสกี้ เรียบร้อยเสร็จแล้วสอง เกือบไม่เกือบไม่รอดนะครับ เหลือคาวัวว่ะคาวัวนี่ โอ้อยู่ข้างหน้าเราเลย เราจะรอดปะวะ หวังว่าเขาจะไม่เอาเรานะ เขาไม่ปล่อยเครื่องบินนี่คือยังไงวะ เขานึกว่าทีมจะชนะหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยปล่อยจรวดแล้ว ไถเลยฮะ ปืนโหลดเร็วมากอะ โคตรชอบ นี่ถ้า tier สองมาเล่นนี่คือแป๊บเดียวฟาร์มได้เลย สี่แสนเก้าตบเด็กใหม่โชว์ไปหนึ่งทีสี่แสนเก้าฮะ เย้ Take the plane to the aircraft carrier is yeah โอเคเจวูเดี๋ยว I can I can it อ้าวมีทหารรับจ้างหนึ่งคนครับเป็นคนไทย เดี๋ยวเราจะเข้าไปโจมตี เซตหย่อเขาหน่อย พี่บอลตัวจริงไหมเนี่ยโอ้โห <laughs> เจ้าแห่งตำนานขนาดนี้ ตัวปลอมครับผม เออตัวปลอม เจวูนะ <laughs> ชื่อเจวูเป็นคนไทยนะแต่พิมพ์แบบ เจอลำแรกแล้วอ้าวสวัสดีฮะ ขีดจะบอกเลย ไถไถไถ ตามเซตพี่เลยนะ <laughs> ตามเซตพี่เลยวะ อุ้ยไม่ได้เนี่ยลืมไปว่า tier สองมันก็โหดนิวเคลียร์ ฉีกก่อนฮะฉีกก่อนฮะ เอาใครติดวะเนี่ย ต้องแฟร์ไม่แฟร์ไม่ได้ละ โดนพี่บอลเล่นยับเลย หวัดดีฮะ ขอโทษที่รุนแรงไปหน่อยน้อน เรือพี่โหดจริงๆ ไปไหนอยู่ให้ฉันฆ่าก่อน อยู่ให้ฉันฆ่าก่อน อีกลำหนึ่งไปไหนวะ มันหายไปไหนวะเนี่ยบีสเนี่ย มัน stealth เหรอ เรือมัน tier สองไม่มี stealth ไม่ใช่เหรอวะ อ๋ออยู่นู่น โอ้โห missile อยู่ทางนู้นนู่นนะ อืม อยู่นู่น ไปโคตรไกล โผล่ไหมน้อน นี่บอกเลยถ้าปืนนี้นี่ช่วยเติมสองเติมห้าร้อยไปเนี่ยหรือสองร้อยห้าสิบไปนี่สบายเลยนะ เบ๊ะไม่โดนเลยสักดอก ฮันแน่ แอบซะด้วย โอ้ สุดยอดไปเลยฮะ ตามเซตพี่เลยนะ ตามเซตพี่เลย ชนะแล้วเนี่ย ถอยมาให้พี่เก็บซะดีๆน้อน เองไม่ถอยมาเองก็โดนเครื่องบินเก็บอยู่ดี รีบๆจบมันเถอะ กวนตี พอกูเดินหน้ามึงถอยหลัง พอกูเดินถอยหลังมึงเดินหน้า เฮ้ย เซตเราได้นี่หว่าเจวูเฟี้ยวเลย มาแล้ว เจอเจวูเฮ้ยมาเป็นตี้เลยอะ แจ่มเลยแจ่มเลย ตีอย่างนี้เราเซตแม่งเลยนะฮะ มองก่อนเหลี่ยมก่อนเหลี่ยมก่อนเหลี่ยมเช็คเช็คเหลี่ยม เช็คก่อน เช็ค ไม่โดนเลยว่ะ เฮ้ยนั่นไง พอดีเป๊ะ อือหือเป็นไง เหลี่ยมเราไม่ได้ว่ะ ซี วี แม่ง ใครห้าววะเนี่ย ยิงแม่งเลย ใครเขาเดินยิงเป็นลัมโบ้เลยวะ เดินยิงเป็นลัมโบ้อะฮะ นี่เล่น tier สามมากไปเปล่า ยิงอะไรของอัววะเนี่ย เฮ้ย เมาส์หลุด ไปไหนล่ะครับ อยู่กันดิ เหมือน เหมือนมาเล่น quest ไปอย่างนั้นน่ะ เออ ให้มันจบไวๆแค่นั้นเอง ไม่ได้จะทำให้มันสำเร็จนะฮะ ไม่มีใครฆ่าเราเลย เราสบายใจเลย สิบลำก็เอาเราไม่ลงนะฮะ อุ้ย เริ่มเจ็บแล้ว ทำไมครับ ทำไมครับ ยิงไปไหน เครื่องบินคุณไม่รีบฆ่าผม ผมฆ่าคุณเลยนะ วีสามหมื่นนะครับ ตอร์ปิโดผมอีกสองลูก ไถไป ซี วี ก็ ซี วี เหอะ โดนผมไถหมดอะ เรียบร้อย ขีดไม้ขีดไปเรียบร้อยนะฮะ easy บอกเลย easy แม่งปืนสายเติมแม่งอย่างโกงเลย โอ้ โหดเกิน โหดเกิน สายเติม โหดเกิน ไปดูคลิป Bonball นี่ ไปดูคลิป Bonball เรืออะไรเนี่ย โหดเกิน นี่ถ้าเป็น ยู เอส คิดอีก จะโหดขนาดไหน เครื่องบินยังเหลืออีกลำหนึ่งเหรอ เฮ้ย ทำไมเครื่องบินสามลำเลยวะน่ะ นี่เรานึกว่ามันจบไปแล้วนะเนี่ย อย่าบอกนะ เครื่องบินโผล่มาอีกแล้ว อ้าว ซากศพไม่งมี damage โผล่มาไงเฮ้ย นี่จบเป็นล้านได้เลยนะ ผมถ่ายตึกทิ้งหมดอะ เฮ้ย มันเกิดใหม่ได้วะ ทำไมมันโผล่มาไงเนี่ย ได้เฮลิคอปเตอร์ผมเซ็งกระบวยไปแล้วด้วย ผมจะรู้ไหมเนี่ยมันมาจากไหน <laughs> ใครเห็นมันบ้าง หายไปเลยฮะ เรือดำน้ำหนึ่งลำ นี่เขาเปิดสูตรหกหกปะเนี่ย บอกแล้วให้ทำสิบสิบไปเหมือนเดิมเลยสมัยก่อนอะ แต่ก่อนยังเจ็ดเจ็ดได้เลย เดี๋ยวนี้ไม่ไม่เจ็ดเจ็ดเหมือนเดิม ยิงตึกเล่นแล้วกัน เนี่ยฮะ นี่แค่กระบอกเดียวนะบอกเลย เจอที่ไหน นู่น เขาไปทำ damage อยู่นู่นนะฮะ หาไม่เจอดูอยู่นู่น เรียบร้อยขิด โหดจริง ถ้าเซตนี้เนี่ยมาฟาร์มผมว่ายังไงก็โหดนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สำหรับปืน บี พี สำหรับเด็กใหม่ที่ใครจะเติมนะฮะ สองร้อยหกสิบเก้า บาทเนี่ย มันแรงเฉพาะ tier สองนะ ถ้าเติมก็เติม ห้าร้อย ไปเลยนะครับ นะ โอเค แล้วพบกันใหม่ ทุกคน โชคดี เจอปืน ดีจริงดีจัง โคตรโกงปืนใหม่